การศรีสว่าง แหล่งน้ำธรรมชาติใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศรองจาก มีพื้นที่
ที่จะผ่านไป น้ำแห้งเราสามารถ ณวันนี้ฮะระดับน้ำนี่อยู่ที่ 156.1 คือ 62% ลดลงแต่ว่าพูดถึงเพื่ออุปโภคบริโภค
แล้วรีบไปขึ้นรถนะครับออกก่อนนะครับ
เก็บเรื่อยๆเลยลูกผักตบนี่ไม่รู้ยังไง กระทรวงวิทย์ที่ไหนละ
เก็บภาพเรียบร้อยรีบไปขึ้นรถเลยนะครับต้องหมุนออกก่อนนะครับ
ประมาณ1 เดือนเนี่ยจะกลายเป็นพืชสดแล้วทางเทศบาลหน่วยงาน
ทำไงกับผักตบชวาเนี่ย
แล้วก็จะไปทำดินครับ